แล้วครับผมสำหรับใครที่อยู่ใน Optimism นะครับผมก็เป็น project name นะ Optimism นะครับผมที่ พี่หนุ่มเนยนะครับผมได้เป็น funder นะครับผมก็ได้ส่งไปนะเพื่อ อ่า ลุ้นใช้คำว่าลุ้นรับนั่นแหละครับผมน่าจะถูกที่สุดแล้วล่ะครับผม ตัว สามแสน Optimism นะครับผมซึ่งมีโอกาสนะครับผมในส่วนของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน Builder นะครับผม Community ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Marketer Marketing ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Development อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เราจะมองได้ว่า Development กับ Builder น่าจะอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับผมแล้วก็เราจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมในอนาคตล่ะแล้วก็คงจะได้เห็นนะครับผมเป็น สิ่งที่เพิ่มเติมในอนาคตที่ใน plan ที่วางไว้ประมาณหนึ่งปีนะผมที่เคยได้คุยกับพี่หนูเนยไว้นะครับผมและโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมเพราะว่าเราคงจะได้เห็นอะไรที่เติบโตมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ไปกดไลค์ก็พอนะครับผมเพราะว่า ไม่ไม่ต้องทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าถ้าไปแบบไป replay หรืออะไรแปลกๆแปลกๆแปลกๆเนี่ยก็อาจจะทำให้โปรเจกต์ล่าช้านะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับผมก็ลองไปกดไลค์ดูได้นะครับผมหรือใครสนใจอยากซื้อ Optimism นะครับผมก็ไปซื้อได้ที่ เอ่อเออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว เขาจะไม่ซื้อกูเพราะอย่างนี้นี่แหละ เออเนี่ยไปซื้อได้ที่ Optimism นะครับผมซึ่ง มีราคา เออ เออเออ มีราคาต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับผมก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อก็เราเข้าไปซื้อได้นะครับผมเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละท่านนะครับผมมี owner อยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับนับเวลานี้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับอ้อเกือบลืมไป สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะมันจะไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับผมไม่สามารถที่จะ ไอ้นี่อ่า กดกดไลค์ได้นะครับกด sign up ก่อนนะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนไปอีเมลอีเมลนะครับ name นะชื่อ username ของคุณนะครับแค่นั้นเองครับง่ายๆไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผมก็ลองไปดูได้ครับผมแล้วก็ล็อกอินนะครับผมจัดการกันให้เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้เองครับ ก็ประมาณคร่าวๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ